พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่7ตอนจดหมายจากทางบ้าน กัวกงโปรดวางใจเราคุ้นกับกลยุทธ์ของชาวมองโกเราที่สุด พอกลับไปจะนึกหาวิธีสักหลายประการ ระหว่างทางให้พวกมันซักซ้อมวิธีซุ่มโจมตีและวางกับดักไส้หาจื้อรับประทานจนอิ่มหนำจึงยกมือลูบท้องจากนั้นกล่าวคำอำลาเสี่ยสินส่งมันออกนอกกระโจมพอกลับเข้ามาเห็นบนโต๊ะทิ้งถ้วยชามเกลื่อนกลาดต้องสั่นศีรษะยิ้มออกมาซีหลินเห็นเช่นนั้นอดถามไม่ได้ว่าเหล่าแหย่ยังรับประทานไม่อิ่มหรือเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าเมื่อครู่เอาแต่หารือกับข้อราชการกับเหล่าไส้คนแซ่ไส้เหล่าไส้เป็นทหารอาชีพรับประทานพลางกล่าววาจาพลางส่วนเราพอใช้ความคิดก็รับประทานช้าลง ซีหลินส่งเสียงดังอ้อบุ้ยปากต่อเย่อนาเย่อนาเข้าใจความหมายพลิ้วกายจากไปชั่วครู่ก็ยกถาดอาหารใบหนึ่งกลับมาจากนั้นเปิดฝาครอบออกเม้มปากยิ้มให้กับเสี่ยสินเสี่ยสินเห็นในถาดจัดวางเนื้อกวางย่างต้องงงงันวูบจึงกล่าวนี่เป็น เย่อนากล่าวเสียงนุ่มนวลว่าเหล่าแย่นี่เป็นองค์หญิงใช้ให้คนส่งมาบ่าวเห็นว่าเนื้อย่างนี้แม้โอชะแต่มีน้อยเกินไปหากถูกไส้ฮาจื้อเห็นเข้าเกรงว่าเหล่าแย่ไม่ได้ลิ้มลองจึงเก็บซ่อนเอาไว้ เสี่ยสินหัวร่อฮาฮาชี้ตะเกียบไปที่หญิงรับใช้ทั้งสองแล้วกล่าวว่า <laughs> พวกท่านทั้งสองเจ้าเล่ห์แสนกลนักเนื้อย่างนี้ปรุงตามรสชาติของซีอุ้ยคาดว่าองค์หญิงคิดปรับตัวให้คุ้นกับชีวิตความเป็นอยู่ของแดนซีอุ้ยมาพวกท่านทั้งสองเป็นชาวชิวชือคงไม่ได้รับประทานอาหารพื้นบ้านมานานนั่งลงรับประทานด้วยกันซีหลินกล่าวอย่างขวยเขินว่า ยามอยู่เบื้องหน้าเหล่าแหย่ไหนเลยมีที่นั่งของบ่าวเสี่ยสินกล่าวว่าไหนเลยมีพิธีรีตรองปานนั้น พวกท่านก็ล่วงรู้นิสัยใจคอของเรา ให้ทำตัวตามสบายซีหลินรับคำคลานหนึ่งสบตากับเย่อนาดวงตาทอแววปีติยินดีวูบหนึ่ง ตลอดรายทางที่ผ่านมาเหล่าแหย่ยังไม่ใกล้ชิดกับพวกนางถึงเพียงนี้ หรือว่า นึกถึงตอนนี้หญิงสาวทั้งสองใจเต้นระทึกขึ้นมา สองข้างแก้มปรากฏสีแดงซ่านขึ้น ในพวกนางนับเยื่อนาเปิดเผยกว่า จึงบิดเอวมาถึงข้างกายเสี่ยสินซีหลินเห็นเช่นนั้นก็ไม่ชักช้ารีบนั่งลง ที่อีกด้านหนึ่งของเสี่ยสิน เสี่ยสินความจริงบอกให้พวกนางนั่งลงที่ด้านตรงข้าม คิดไม่ถึงทั้งสองกลับนั่งที่ข้างกายรู้สึกมีร่างอันหอมกลุ่นเต็มไปด้วยเสน่ห์วัยสาวแนบชิดกับตนเองใบหน้าทั้งสองงามผุดผาดตากลมโตสีฟ้าชุ่มชื้นจนแทบหยดหยาดลงมา สร้างความกระอักกระอ่วนแก่เสี่ยสินอยู่บ้าง หญิงสาวทั้งสองหลอมเข้ากับบทบาทโดยเร็ว พอนั่งลงที่ข้างกายของเสี่ยสินพากันคีบตะเกียบแต่ตัวเองไม่รับประทานกลับคีบกับป้อนถึงมุมปากของเสี่ยสินปรนนิบัติเหล่าแย่รับประทานก่อนส่วนตัวเองรับประทานน้อยเพียงรับประทานไม่กี่คำก็อิ่มแล้วไม่ทราบเป็นเพราะสาวงามชิวชือทั้งสองช่วยให้เจริญอาหารหรือว่าหลายวันนี้ควบม้าเดินทางสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงมากมายคืนนี้จึงรับประทานอาหารมากกว่าปกติทั้งสามรับประทานเนื้อกวางทั้งถาดจนหมดสิ้นหลังอาหารหญิงสาวทั้งสองเก็บถ้วยถาดไปทั้งชงชาปี้เจียนหมิงเยี่ยที่หอมกลุ่นมาให้กับเสี่ยสินจากนั้นล่าถอยออกไปเสี่ยสินศึกษาคู่ต่อสู้ของมันตลอดเวลาคิดโค่นศัตรูลงต้องทำความเข้าใจกับศัตรูของมันโดยเฉพาะศัตรูที่เข้มแข็งเช่นเทียมู่เอ๋อกรมความมั่นคงแผ่นดินล่วงหน้าไปยังพื้นที่การเลี่ยงเพื่อเก็บข้อมูลทั้งส่งมาถึงที่ทำการเคลื่อนที่ของมันชุดหนึ่งขณะที่ขบวนมังกรซ่อนของเสี่ยสินเองส่งคนไปสืบข่าวที่แดนซีอุยตั้งแต่อาเออตูซาและใกล้สุยติงออกจากต้าหมิงจึงมีข้อมูลที่ละเอียดถี่ถ้วนกว่าเดิมทุกวันจะมีข้อมูลใหม่ส่งมายังที่ทำการเคลื่อนที่เสี่ยสินจะอ่านดูท่องจำจนขึ้นใจ ข้อมูลที่มันทำความเข้าใจไม่เพียงเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกองกำลังขอเพียงเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเทียมู่เอ๋อมันล้วนต้องการไม่ว่าต้นกำเนิดวงตระกูลตลอดจนเกียรติประวัติการรบแม้แต่รายละเอียดเกี่ยวกับการศึกษาทุกครั้งช่วยให้มันทำความเข้าใจกับทุกด้านของเทียมู่เอ๋อกล่าวได้ว่าไม่ว่าชาติภพก่อนชีวิตนี้เสี่ยสินทำความเข้าใจกับญาติมิตรของตนเองไม่เท่ากับเรื่องนี้ถึงกับท่องจำสมาชิกสำคัญของตระกูลเทียมู่เอ๋อซึ่งมีชื่อที่ยาวเหยียดจนติดปากแล้วเช่นเดียวกับที่มันอยู่ในเขตชิงโจว ใช้ฝีมืออันแยบคายคอยกำจัดจางสือซันกับฟ่งซีฮุยและพวกนี่เป็นเหตุการณ์ในวันเดียวแต่ทุกครั้งก่อนฆ่าคนมันจะทำความเข้าใจกับคู่ต่อสู้คิดอ่านวางแผนและวิเคราะห์ใคร่ครวญ จนตนเองเห็นว่าปราศจากช่องว่างรอยโหว่แล้วค่อยลงมือชีวิตเช่นละครแต่ว่าชีวิตจะอย่างไรมิใช่ละครจริงๆหากเป็นละครเรื่องหนึ่งขั้นตอนยิ่งผกผันยิ่งดีช่วงระยะยิ่งขึ้นขึ้นลงลงยิ่งดี ยิ่งสามารถปลุกสร้างอารมณ์คนดูยิ่งเป็นละครที่ประสบความสำเร็จแต่ว่าชีวิตมีเพียงครั้งเดียวในชีวิตของท่าน ท่านเป็นตัวเอกเพียงหนึ่งเดียวจุดประสงค์ของท่านมิใช่ตรึงอารมณ์ของคนดูหากแต่รับประกันความอยู่รอดของตนเองเสี่ยสินอ่านดูข้อมูลที่ส่งมาทุกตัวอักษรหากเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจมันจะวิเคราะห์แยกแยะโดยละเอียดระหว่างนั้นซีหลินเข้ามาไขไส้ตะเกียงให้กับมันสองครั้งเสี่ยสินยังไม่รู้สึกตัว ยามนั้นที่เบื้องนอกมีคนรายงานว่ากวากงมีข่าวจากนครหลวงเสี่ยสินใช้ดินสอถ่านขีดลากเส้นบนข้อมูลที่กำลังอ่านอยู่เส้นหนึ่ง ทำเครื่องหมายไว้แล้วค่อยกล่าวว่าเข้ามาองครักษ์นายหนึ่งเดินเข้ามายื่นส่งจดหมายฉบับหนึ่งถึงเบื้องหน้าเสี่ยสินเสี่ยสินรับมาอ่านดูพบว่าเป็นจดหมายจากทางบ้านต้องเลิกคิ้วขึ้นฉีหมิงเอ๋อแม้อายุยังเยาว์แต่รู้สถานการณ์เป็นอย่างดี ขณะที่สามีทำงานที่เบื้องนอกนางจะดูแลบ้านช่องมิให้สามีวอกแวกวุ่นวายตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทัพหากไม่ใช่เรื่องสำคัญฉีหมิงเอ๋อต้องไม่ส่งจดหมายทางบ้านมาอย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ มันตรวจสอบตราข้างบนจดหมายแล้วใช้มีดตัดซอง ดึงจดหมายออกอ่านดู อ่านเพียงครึ่งหนึ่งต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน ในจดหมายแจ้งข่าวถังไส้เอ๋อหายสาบสูญขณะที่เสี่ยสินออกจากตัวตึกไปรับตัวองค์หญิงอันเฉิงบุตรีทั้งสี่ก็พากันคุกเข่าอยู่ตรงหน้าฉีหมิงเอ๋อขอให้ต้าเหนียงปกป้องพวกนางฉีหมิงเอ๋อพอฟังว่าพวกนางกลั่นแกล้งก่อกวนผู้คนจนเกิดเหตุถึงแก่ชีวิตสร้างความตื่นตระหนกยิ่งขณะจะสั่งคนไปหาศพของอุยเชียนที่ตึกหลังอุยเชียนก็เดินสายโงนเงนเข้ามาหน้าผากของมันถูกถังหมึกกระแทกปริแตกเนื่องเพราะถูกน้ำหมึกราดรดศีรษะใบหน้าโลหิตเจือปนกับน้ำหมึกแทบไม่เห็นคราบเลือด ไม่ทราบรับบาดเจ็บมากน้อยเพียงไหน เพียงแต่ตลอดทั้งร่างถูกน้ำหมึกชโลมใส่ยามหยุดยืนอยู่กับที่เพียงเห็นแต่ตาขาวทั้งคู่คล้ายคนดำที่มาจากดินแดนอันไกลโพ้นก็มิปานเด็กหญิงทั้งสี่ค่อยทราบว่าวีเชียนยังไม่ตายซูอิงเผิงจือฉีและเซี่ยวีเฟยยามขุนเคืองคิดตีบุตรีตัวเองให้ตายวีเหยินเห็นบุตรชายเพียงหนึ่งเดียวถูกจัดการจนมีสารรูปเช่นนี้ย่อมเจ็บปวดใจแต่เห็นซูอิงกับพวกคิดตีบุตรีตัวเองให้ตาย ก็รีบห้ามปรามไว้พริบตานั้นในตระกูลหยางปั่นป่วนวุ่นวายรอจนเหตุการณ์สงบลงทั้งหมดค่อยฉุกคิดว่าถังไส้เอ๋อหลบหนีไปแล้ว ฉีหมิงเอ๋อรีบส่งคนไปตามหาที่บ้านของนางถังซื่อแต่หาไม่พบเมื่อไปหาที่ฉิวผอผอกับซูซินเฉินก็ไม่เห็นถังไส้เอ๋อแม้แต่เงาวีเหยินเห็นบุตรชายกับคุณหนูตระกูลหยางทั้งสี่เข้ากันไม่ได้จึงอดทนอยู่ในบ้านตระกูลหยาง2 วัน จากนั้นหาข้ออ้างว่าตนเองคิดกลับเมืองหังโจว ต้องส่งบุตรชายไปที่สถานศึกษากัวจือเจี้ยน จึงอำลาจากไป ส่วนตระกูลหยางกับตระกูลถังเที่ยวตามหาคนเซี่ยวีเฟยยังใช้สอยศิษย์พี่ศิษย์น้องช่วยกันหาทั่วนครหลวงสุดท้ายหาตัวถังไส้เอ๋อไม่พบนางถังซื่อเป็นห่วงบุตรีจนเอาแต่ร่ำไห้ฉีหมิงเอ๋อทราบว่าสามีให้ความสำคัญกับตระกูลอุ๋ยทั้งให้การดูแลต่อตระกูลถัง เรื่องนี้ไม่สมควรปกปิดมันได้แต่เขียนจดหมายบอกเล่าต้นสายปลายเหตุต่อมันเสี่ยสินพอได้รับจดหมายต้องเกิดความห่วงใยมันให้ความสำคัญกับตระกูลอุ๋ยและตระกูลถังจริง สาเหตุที่ให้ความสำคัญกับตระกูลทั้งสองเนื่องจากเด็กชายเด็กหญิงทั้งสองนี้เอง หลายปีมานี้เสี่ยสินคบหาทั่วแผ่นดิน น้อยคนที่มันให้ความสนใจ สาเหตุที่มันให้ความสำคัญกับตระกูลอุ๋ยและตระกูลถังเพราะว่าในประวัติศาสตร์ข้างหน้าเด็กชายเด็กหญิงคู่นี้ล้วนกระทำการอันลือลั่นทั้งสิ้นเสี่ยสินทุ่มเทแรงกายแรงใจที่แดนเหลียวตง3 ปีพลิกโฉมของแดนเหลียวตงจนต่างไปจากเดิม หากว่าในอนาคตไม่เกิดเหตุแปรเปลี่ยนที่ป้อมถูมู่อย่างนั้นในประวัติศาสตร์ข้างหน้าหวีเชียนอาจไม่ได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์เมื่อวันก่อนเสี่ยสินให้โอวาทหวีเชียน ไม่ต้องการให้ภายภาคหน้ามันเป็นวีรบุรุษผู้กล้าเพราะสืบเนื่องจากสาเหตุนี้ตอนนั้นทัพหมิงทุ่มกำลัง50 หมื่นบุกแคว้นวาลาสุดท้ายล้วนฝังชีวิตที่ป้อมถูมู่แม่ทัพขุนนางที่ตามเสด็จอิงจงฮ่องเต้ล้วนจบชีวิตในจำนวนนั้นประกอบด้วยอิงกัวกงจางฟูที่พิชิตศึกอันนำยังมีเฉิงกัวกงจางหยงที่ปราบฮั่นอ๋องพิชิตจูเหลียงหาและปราบปรามชนเผ่าตัวเอียนรวมอยู่ด้วย การศึกครั้งนั้นสร้างความสูญเสียแก่ราชวงศ์หมิงอย่างใหญ่หลวงแม่ทัพชาญศึกล้วนเสียชีวิตเนื่องจากอิงจงฮ่องเต้ถูกข้าศึกจับตัวอยู่ที่ป้อมถูมู่หวีเชียนจึงสนับสนุนจิงตี้ฮ่องเต้ขึ้นแทนที่จนเกิดฮ่องเต้ซ้อนกันสองพระองค์ส่งผลกระทบถึงขุนนางบุญหากไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้อนาคตของราชวงศ์หมิงคงไม่เป็นเช่นนั้นดังนั้นเสี่ยสินหวังว่าหวีเชียนอย่าได้เป็นวีรบุรุษผู้กล้าเพียงเป็นขุนนางที่มีความรู้ความสามารถต่อให้หลังจากนี้เพียงเป็นคนธรรมดายังดีกว่าใช้ผู้คน50 หมื่นสร้างเสริมชื่อเสียงให้กับวีรบุรุษท่านหนึ่ง เสี่ยสินให้การดูแลตระกูลถังก็สืบเนื่องจากห่วงใยต่ออนาคตของถังไส้เอ๋อแต่แล้วเด็กเล็กก่อเหตุวิวาทเป็นเหตุให้ถังไส้เอ๋อหลุดพ้นจากการควบคุมของมัน ภายภาคหน้าถังไส้เอ๋อยังจะนำกำลังลุกฮือขึ้นที่ชานตุงหรือไม่ หากว่าเส้นทางชีวิตของถังไส้เอ๋อไม่เปลี่ยนแปลง อย่างนั้นเส้นทางชีวิตของอุยเชียนใช่เกิดความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ที่ห่างไปเกิดเสียงโห่ร้องฆ่าฟันขึ้นจิงฟงไม่รอจนวิการดึกสงัดกลับเลือกเวลาที่ทัพต่างๆเพิ่งหยุดพักผ่อนเปิดฉากโจมตีค่าย ภายในรถใหญ่ซึ่งปลดม้าเทียมรถออก และจอดอยู่ห่างจากกระโจมแม่ทัพใหญ่ไม่ไกลหลังหนึ่ง กลับซุกซ่อนเด็กหญิงผมเผ้ายุ่งเหยิงหน้าตามอมแมมนางหนึ่ง มือถือเนื้อกวางที่ย่างจนหอมกลุ่นกัดกินอย่างมุมมามจากนั้นแหงนหน้ามองดูดาวพราวฟ้าดวงตานางประดับด้วยคราบน้ำตานางคิดถึงบ้านขึ้นมาเมื่อเดินทางถึงอำเภอหลันเถียนหากเดินทางต่อจะเป็นสะพานป้าเฉียวที่นี้ตั้งอยู่ในเทือกเขาด้านเหนือของฉินหลิง ที่นี้ตั้งอยู่ในเทือกเขาด้านเหนือของฉินหลิง ถือเป็นภาคตะวันออกเฉียงใต้ของที่ราบกวนจง เป็นประตูสู่ตะวันออกเฉียงใต้ของนครฉางอาน ที่นี้มีสถานที่เลื่องชื่อมากมายเช่นสุสานของจิงเคอที่ลอบสังหารจินตี้ฮ่องเต้ล้มเหลวและสุสานของไช่หวนจีซึ่งหมายถึงยอดหญิงที่โจโฉให้การยกย่องในยุคสามก๊กแต่การเดินทางมุ่งตะวันตกของเสี่ยสินครั้งนี้เพื่อรับมือข้าศึกจึงไม่มีกระจายออกท่องเที่ยวเวลาใกล้พลบค่ำทัพใหญ่หยุดพักตั้งค่ายที่อำเภอหลันเถียน ในอำเภอหลันเถียนได้รับคำสั่งจากทัพหน้าของเสี่ยสินให้จัดเตรียมเสบียงอาหารแพะสุกรและผักต่างๆส่งมาทัพใหญ่พอตั้งค่ายกระโจมก็เชือดแพะล้มสุกร ตั้งเตาหุงหาอาหารแล้ว ตลอดรายทางที่ผ่านมา รายการฝึกของเสี่ยสินมีทั้งเพิ่มและลดลงเขี่ยวเข็นไพร่พลจนสู้ผอมแต่ก็แข็งแกร่งกว่าเดิมถึงแม้แบกสะพายสิ่งของมากมายจนรกรุงรังอยู่บ้างแต่ลักษณะท่วงท่าต่างกับตอนที่เพิ่งออกจากนครหลวงหากบอกว่าตอนนั้นพวกมันเป็นกระบี่เล่มหนึ่งก็เป็นกระบี่ที่อยู่ในฝักตอนนี้กลับเปล่งประกายออกมาแต่ต่อให้เป็นทัพแกร่งกว่านี้ก็เป็นคนพอหยุดพักผ่อนก็ร่ำร้องด่าทอพอถึงเวลารับประทานอาหารยังเคาะชามข้าวครวญเพลงออกมายากนักที่พวกมันมีเวลาผ่อนคลายพอถึงเวลานี้เหล่าแม่ทัพจะไม่ยุ่งเกี่ยว โดยเฉพาะวันนี้ทั้งหมดเพิ่งถูกซุ่มโจมตีระหว่างทางทั้งหมดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเสี่ยสินจึงออกคำสั่งคืนนี้พักผ่อนอย่างวางใจจะไม่โจมตีค่ายอีกเหล่าไพร่พลยิ่งเบิกบานใจกว่าเดิม อาหารยกมาแล้วเป็นเนื้อสุกรตุ๋นผักกาดขาวส่งกลิ่นหอมโชยมาแต่ไกลเหล่าไพร่พลถือชามข้าวยืนเข้าแถวรอรับอาหาร หัวหน้าทหารคนสนิทของเสี่ยสินเหล่าเพลินพลันก้าวขึ้นยืนบนเนินสูง ยกมือเท้าสะเอวด่าทอว่า ตัวบัดซบใดขโมยเสื้อนวมตัวเล็กของบิดาไป รีบส่งมอบออกมาไม่เช่นนั้นถูกบิดาจับได้จะให้เจ้าเห็นดีแน่นอนเหล่าไพร่พลพอฟังก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าผู้อื่นจะอย่างไรเป็นทหารคนสนิทของแม่ทัพใหญ่พวกเราสวมเสื้อนวมตัวเดียวมันสวมเสื้อนวมติดตัวยังมีเสื้อนวมเล็กอีกตัวหนึ่งเหล่าเพลินหน้าแดงก่ำขึ้นมาร้องว่าผายลมตัวนั้นไม่ใช่ทางกองทัพแจกจ่ายให้เป็นผู้อื่นถักทอขึ้นให้กับเราทหารคนสนิทของเสี่ยสินรู้เส้นสนกลในจึงกล่าวเหล่าเพลินเป็นเสื้อนวมตัวเล็กที่หัวซันเจียย่านฉังกวนหลีถักทอให้กับท่านกระมังมิใช่บอกว่าเล็กเกินไปสวมไม่ได้หรอกหรือสูญหายก็สูญหายไปยังค้นหาอันใดหรือเหล่าเพลินกระชากเสียงว่าผายลมนั่นเป็นน้ำใจของผู้อื่นเหล่าไพร่พลหัวร่อคลืนออกมามีคนร้องถามว่าหัวซันเจียเป็นคู่ขาของเหล่าเพลินเกอเกอพี่ชายหรอกหรืองดงามหรือไม่เราไม่ทราบว่างดงามหรือไม่เพียงแต่เห็นไกลๆแวบหนึ่งแต่รูปร่างนั้น อายุเท่าไร40 ปีแล้วเป็นสตรีที่คลองตัวเป็นไม้ เป็นไม้แล้วจะเป็นไรสตรีเช่นนี้จึงร้อนแรงเป็นพิเศษมิน่าเล่าเหล่าเพลินเกอสู้ผอมถึงเพียงนี้อันว่าสตรี30เช่นสุนัขป่า40เช่นแม่เสือ50เหมือนธรณีสูบเหล่าเพลินเกอไม่ถูกผู้อื่นสูบไปจนหมดสิ้นนับว่าหายากยิ่งเหล่าเพลินด่าทอออกมาไม่ตามหาเสื้อนวมตัวเล็กนั้นแล้ว ซีหลินกับเย่อนาก็ คลุกอยู่ในกระโจมที่ตั้งเตาขนาดเล็กพวกนางได้แบ่งกีบหมูสองข้างจึงทำเป็นพะโล้จากนั้นหันไปผัดผักตุ๋นผักข้าวต้มก็ต้มเสร็จแล้วข้าวต้มนี้ใช้ข้าวเอียนจือของอำเภอหลันเถียนข้าวพันธุ์นี้มีมาแต่โบราณกาลทั้งพัฒนาตลอดมาพอถึงราชวงศ์แมนจูกลายเป็นข้าวสำหรับจิ้มก้องยามนี้เพียงเป็นข้าวหอมที่ขึ้นชื่อของท้องถิ่นจึงตักใส่ชามวางเอาไว้ที่ด้านข้างค่อยหันไปจัดผักใส่กล่องอาหารพอกลับมาคิดยกชามข้าวต้มบนโต๊ะกลับจัดวางชามเปล่าใบหนึ่งซีหลินเมื่อมองดูชามเปล่าใบนั้นเยื่อนาเหลียวหน้ามาเห็นจึงถามขึ้นว่าเป็นไรแล้วซีหลินหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> ท่านดูข้าพเจ้ายังไม่ได้ตักข้าวต้มเข้าใจว่าตักแล้วพลางก็หยิบชามไปตักข้าวต้มในหม้อมาอีกชามหนึ่งเยื่อนาพลันอุทานดังเอ๊ะแล้วกล่าวว่าขาหมูชะไหนขาดไปข้างหนึ่งผู้ใดขโมยไปหรือซีหลินเพ่งตามองพบว่าขาหมูหายไปข้างหนึ่งจริงๆทั้งสองหันมามองหน้ากันซีหลินตะกุกตะกักว่าเมื่อครู่ไม่มีคนมาหากว่ามีคนเข้ามาพวกเราจะไหนไม่พบเห็นทั้งสองคว้ามีดหั่นผักแยกย้ายออกค้นหาซีหลินพันร้องเสียงพิกลคำหนึ่งเย่อนารีบรุดถามขึ้นว่าเป็นไรแล้วซีหลินชี้มือไปที่ตู้ซึ่งจัดวางชามที่ยังไม่ใช้แต่แถวบนสุดวางไว้ด้วยชามข้าวแต่แถวบนสุดวางไว้ด้วยชามข้าวต้มที่รับประทานแล้วใบหนึ่งหญิงสาวทั้งสองล้วนขนลุกชี้ชันหญิงสาวทั้งสองล้วนขนลุกชี้ชันร้องเสียงพิกลออกมายกกล่องอาหารวิ่งออกไปราวกับหลบหนีอันใดแม่นางทั้งสองมายังพื้นที่ชาวฮั่นไม่นานทั้งยังจับเจ้าอยู่ที่ตึกกัวกงย่อมไม่เคยได้ยินมาเหล่าเพลินกล่าวอย่างมีลับลมคมในว่าเราเหล่าเพลินใช้ชีวิตที่แผ่นดินฮั่นมานาน ทั้งได้ยินได้ฟังมามากมายนี่สมควรถูกหูเซียนหมายถึงเซียนจิ้งจอก หรือหวงต้าเซียนหยิบฉวยไปหูต้าเซียน หวงต้าเซียนหรือหญิงสาวทั้งสองลืมตาสีฟ้าจับจ้องมองดูเหล่าเพลินราวกับเหล่าเพลินเป็นเหล้าเก่าเก็บใบหนึ่งดังนั้นเหล่าเพลินอวดภูมิความรู้กระซิบบอกว่า ฟังว่าต้นไม้สรรพชีวิตล้วนมีอิทธิฤทธิ์นานไปจะสำเร็จเป็นเซียนซึ่งคือหูต้าเซียนกับหวงต้าเซียน เย่อนากล่าวอย่างขลาดเขลาว่า หูต้าเซียนหมายถึงสุนัขจิ้งจอกกระมังอย่างนั้นหวงต้าเซียนเป็นอะไรเหล่าเพิ่นกล่าวว่าคือหวงสูหลางซึ่งหมายถึงอีเห็นอย่าได้กล่าวเหลวไหล ให้เรียกหวงต้าเซียนตามที่ทำการกรมเมืองบ้านคนบุญหนักศักใหญ่ที่มีเทพอารักขาปีศาจร้ายเข้าไปไม่ได้จึงไม่ได้เกิดเรื่องขึ้นแต่ป่าเขารกร้างผิดแผกแตกต่างอาจเผชิญกับเซียนจิ้งจอกหาไม่ก็เป็นหวงต้าเซียนพวกท่านไม่ต้องกลัวพวกมันไม่ทำร้ายคนซีหลินมือตบอกบอกว่าผู้อื่นรับฟังจนหนาวเย็นจะเยือกเหล่าเพลินเกอท่านบอกว่ามันไม่ทำร้ายคนแต่หากว่าเป็นหวงต้าเซียนที่เลวร้ายเล่าเหล่าเพลินไม่เข้าใจแต่แซงเป็นเข้าใจกล่าวขึ้นว่าตอนนี้ยังเป็นเวลากลางวันเวลากลางวันพวกมันอย่างมากขโมยสิ่งของไม่กล้าแสดงตนพอถึงยามค่ำคืนพวกท่านนอนที่กระโจมขอกงแหย่กลัวอันใดขอกงแหย่เป็นคนบุญหนักศักใหญ่เซียนจิ้งจอกหรือหวงต้าเซียนไม่กล้าลุกล้ำก้ำเกินหญิงสาวทั้งสองหันไปมองหน้ากันไม่กล้าบอกว่าจนบัดนี้เหล่าแย่ยังไม่เรียกหาพวกนางไปปรนนิบัติเรื่องนี้บอกไปก็อับอายขายหน้าอยู่บ้าง เหล่าเพลินเห็นสาวงามผมสีทองตาสีฟ้ามาชวนสนทนากับมันจึงเปิดปากบอกเล่าว่าความจริงแล้วเซียนพงไพรเหล่านี้มีอิทธิฤทธิ์จำกัดตอนอยู่ที่เมืองต้าหนิงเราเคยได้ยินผู้คนบอกเล่านิทานเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับค้างคาวกล่าวกันว่าค้างคาวความจริงมีขนการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีค้างคาวตัวหนึ่งบำเพ็ญเพียรจนกลายเป็นเซียน พำนักอยู่ในถ้ำนอกหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในหมู่บ้านผู้ใดคิดจัดงานศพหรืองานมงคลขาดโต๊ะเก้าอี้ให้แขกเรือนั่งจะมาจุดธูปที่ถ้ำขอความช่วยเหลือจากเซียนค้างคาวเซียนค้างคาวพอตกกลางคืนจะเนรมิตโต๊ะเก้าอี้ส่งไปที่บ้านเรือนนั้นหลังจากที่ท่านใช้งานเสร็จสิ้นก็ส่งมาคืนที่ถ้ำศิลากล่าวขอบคุณแล้วจากไปต่อมามีครอบครัวหนึ่งคิดเอาเปรียบหลังจากใช้โต๊ะเก้าอี้ก็ไม่ยอมส่งคืนเซียนค้างคาวจึงบินมาทวงถามนั่งอยู่บนฐานโม่ด่าว่าครอบครัวนั้นสร้างความขุ่นข้องรำคาญแก่เจ้าของบ้านจึงทาน้ำข้าวเหนียวอยู่บนฐานโม่พอถึงยามค่ำคืนเซียนค้างคาวบินมาด่าว่าอีกด่าถึงยามฟ้าสางขณะจะจากไปกลับบินไม่ขึ้นที่แท้ร่างติดกับฐานโม่เห็นอาทิตย์ใกล้ลอยพ้นขอบฟ้าเซียนค้างคาวจึงสะบัดดิ้นรนสุดท้ายขนตามตัวเกาะติดกับฐานโม่บินจากไปในสภาพล่อนจ้อนนับแต่นั้นเป็นต้นมาค้างคาวจึงไม่มีขนอีกซีหลินกับเย่อหนารับฟังจนหัวร่อออกมาแต่หลังจากนั้นต้องบังเกิดความหวาดกลัวเหล่าเพลินก็ทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ยขอบอกตามตรงเสื้อนวมตัวเล็กของเราก็สูญหายไปพวกท่านเมื่อกล่าวเช่นนี้คาดว่าคงถูกเซียนจิ้งจอกขโมยไปแล้ว